สวัสดีครับผมต้นฮักกกอกนะครับวันนี้ก็พามาดู ตลาดนัดไทยภัทรนะครับนัดก่อนเที่ยงนะครับ FC นี่ก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับเมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ในช่องต้นฮักกกอกด้วยนะครับ ทีนี้ก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้เลยนะครับนะก่อนเที่ยงนะครับ FC นี่ก็คือ บรรยากาศก่อนเที่ยงนะครับนี่นะครับผม ก็ผู้คนยังน้อยอยู่นะครับ FC นี่นะครับ นี่นะครับผมก็ ดูนะครับผู้คนว่า ก็ก่อนเที่ยงนะครับก็ผู้คนมีน้อยมากนะครับตอนนี้นะ ก็คือยังไม่ได้เวลาทานข้าวกันนะครับ ถ้าทานข้าวเดี๋ยวพอเวลาเที่ยงเนี่ยเดี๋ยวผู้คนจะพลุกพล่านมากเลยนะครับ นะครับผม นี่ก่อนเที่ยงนะครับ FC นี่ก็เป็นบรรยากาศก่อนเที่ยงเลยนะครับ ก็ ตอนนี้ก็เหลืออีกประมาณเวลาสักประมาณ <laughs> สักเกือบ ครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงนะครับนะ ก็จะเป็นเวลาเที่ยงนะครับก็ผู้คนจะ เริ่มทยอยลงมาแล้วนะครับนะครับผม นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้เลยนะครับทุกท่าน ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับทุกท่านนะครับที่ส่งกำลังใจมาให้กับต้นฮักกกอกนะครับ ก็มาเป็นกำลังใจด้วยนะครับนะ ก็มาชมบรรยากาศนะ ตลาดไทยภัทรก่อนเที่ยงนะครับ นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้เลยนะครับทุกท่านก็ขอบคุณนะครับทุกท่าน ที่มาเป็นกำลังใจให้กับต้นฮักกกอกนะครับนะ นี่ก็คือตลาดไทยภัทรก่อนเที่ยงนะครับนะ ผู้คนก็เริ่มเยอะแยะมากมายเลยนะครับนะตอนนี้นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้เลยนะครับทุกท่านเมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมส่งกำลังใจมาให้กับต้นฮักด้วยนะครับ นี่นะครับผมก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้เลยนะครับทุกท่านนะ นี่นะครับผม นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้เลยนะครับทุกท่านนะ ผู้คนก็เริ่มทยอยลงมาทานข้าวกันแล้วนะครับ นี่นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับทุกท่านนะครับ ที่ส่งกำลังใจมาให้กับต้นฮักกกอกนะครับ นี่ครับผมก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับนะ ก็คือเวลาพักเที่ยงแล้วนะครับตอนนี้ นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้เลยนะครับทุกท่าน ก็ตอนนี้ก็ใกล้พักเที่ยงแล้วนะครับ FC นะครับ ก็ขอขอบคุณด้วยนะครับที่ส่งกำลังใจมาให้กับต้นฮักกกอกนะครับ นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับนี่นะครับผมเป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับนะนี่ก็คือบนท้องถนน ของตลาด หน้าตลาดไทยภัทรนะครับ นี่ครับ ก็ขอขอบคุณด้วยนะครับที่ส่งกำลังใจมาให้กับต้นฮักกกอกนะครับ นี่ครับผมขอบคุณมากนะครับทุกๆท่านนะครับผม ที่แวะเวียนเข้ามาอยู่ด้วยกันเข้ามาเป็นกำลังใจให้นะครับ นี่นะครับก็ ขอขอบคุณนะครับนี่นะครับเป็นบรรยากาศณตอนนี้เลยนะครับนะ ผู้คนก็เริ่มทยอยลงมาทานอาหารกันแล้วนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับก็ต้องขออนุญาตจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ